อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามดึกครับทุกคน อ่ะเนี่ยมองมาเลยก็มืดครับ ทุ่งนาลุงพลยามดึกเนาะ นี่ฮะ นี่ก็บริเวณป่ามันเนาะ วิถีคนนอนนาครับ ไฟส่องเมืองครับพี่น้องมีไฟสายอยู่ นะส่องไปทางโน้นนะ ให้พี่ได้น้องได้เบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็มีไฟอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆแล้วครับทุกคน ผมก็ นี่ฮะส่องไปทางนี้ฮะ ไฟสาย ยามดึกนะ ตรงนู้นก็มีไฟนะฮะ ด้านโน้นก็นี่ปลามันนะ นี่ฮะ นอนไห้นอนหน้าพี่น้อง เราก็มีหมา อยู่เป็นเพื่อนนะฮะเอานอนเตียงเตียงให้หมาก็ได้ <coughs> อ๋อมีสองตัวตัวนี้ มีสองตัวนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนเรานะฮะ นี่คือวิถีคนนอนนานะครับยามค่ำเนาะ เสียงกบเสียงเขียดห้องนี่พวกละ ร้องระงมอยู่เนาะ กล้วยกำลังสุกครับพี่น้อง นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนแอดมานานะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ <coughs> นี่ฮะ วันนี้ก็ สิทธิพิเศษมากเลยนะครับมานอนนากับเพื่อนนะครับ เอา รถล็อกไปนะบางคนเนี่ยเบิ่งรถก่อนล็อกไป ต้องดูความเรียบร้อยรถลาก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยตอนนี้ อ้าวนี่แหละครับลุงกิมก็นอนแล้วนะ แต่คือสมุเมียงครับซองพลังพลก็โอเคอยู่นะซองมาทางอันโน้นก็โอเค ต้นหมอกต้นไม้ทุกอย่าง เรียบร้อยนะครับดูความเรียบร้อยทุกอย่างก็ไม่มีอะไร มีเสียงอย่างเข้ากระสอบของเบิ้งครับพี่น้อง เอาน้ำไปหนึ่งขวดให้กินเนาะ วันนี้ก็มานอนอยู่ข้างในนี้นะครับ <coughs> อืม ปึ๊บนะฮะล็อกห้องแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องพี่ไทยบ้านนอกเพิ่นนะครับ เพิ่นมาอยู่กับนอนน้ำเพิ่นจะขึ้นนะครับ ผมจะเข้าจังไดล่ะเดี๋ยว แม่งใหม่คืออะไรล่ะ ปิดก่อนปิดก่อน ตอนนี้ก็นี่แหละครับผม มุงหน่อยอ๋อเจ้าอยู่นะครับพ่อในนอนนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วละนะครับ วันนี้ก็ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับนะ วันนี้ก็นอนนากับลุงจิมเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากสินค้าที ซีบัคทอนพัททีพีสกิน มาดีพีทรีอาร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official ที พี Skin นะครับ กับบรรยากาศยามค่ำคืนวันนี้นะ นอนนากับลุงจิมครับสวัสดีครับ